สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะข่าวทองสุดสัปดาห์ รายการที่พาทุกคนไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารและข่าวที่มี Impact ต่อราคาทองคำในรอบสัปดาห์กันครับ เรามาเริ่มจากภาพรวมกันก่อนครับ สัปดาห์นี้ก็ราคาทองคำครับก็ค่อนข้างผันผวนครับ เนื่องจากว่ามีการขึ้นไปยืนเหนือบริเวณ 1,800 เหรียญครับถึงประมาณ 3 รอบครับ แล้วก็มีการย่อตัวลงมา ฉะนั้นครับต้องมาดูครับว่าค่ำคืนที่ผ่านมาก็มีแถลงการของเฟดด้วยครับ เดี๋ยวข่าวต่อไปเดี๋ยวผมจะอธิบายครับ ฉะนั้นภาพรวมครับยังต้องมาดูกันก่อนครับว่า ตัวของบอนด์ยิวเองที่มีการทำจุดต่ำสุดในรอบ 4 เดือนครับที่ส่งผลหนุนให้ราคาทองคำเนี่ยสามารถขึ้นไปยืนเหนือบริเวณ 1,800 เหรียญได้ครับ ฉะนั้นครับต้องมาดูครับว่าข่าวค่ำคืนนี้จะสามารถหนุนให้ราคาทองสามารถปิดตลาดเนี่ยท้ายตลาดสามารถปิดยืนเหนือบริเวณ 1,800 เหรียญได้หรือไม่ครับ ต่อไปครับไปดูข่าวสำคัญในรอบสัปดาห์กันบ้างครับว่ามีข่าวอะไรกันบ้าง เริ่มจาก ในช่วงค่ำคืนวันพุธที่ผ่านมาครับ ก็มีรายงานครับการประชุมของเฟดครับในช่วงวันที่ 15 ถึง 16 มิถุนาที่ผ่านมาครับว่าเฟดยังมีการใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายต่อไปครับ ก็ที่มีการใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายก็คืออัตราดอกเบี้ยที่ระดับต่ำครับ 0.00 ถึง 0.25% และการคงมาตรการ QE ครับที่มูลค่า 1.2 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน แต่สัญญาณการทำ tapering ครับหรือว่าการลดวงเงิน QE เนี่ยยังไม่ถูกหาเลยครับ ฉะนั้นตลาดดังกล่าวเนี่ยยังมีการรับครับรับตลาดในเชิงบวก เช่นทำให้ตัวหุ้นเองแล้วก็ทองคำเองครับก็มีการปรับตัวขึ้นมาอย่างแข็งแกร่งครับ แล้วก็ล่าสุดครับตัวของบอนด์ยิวเนี่ย หลุดบริเวณ 1.3% เรียบร้อยแล้วครับ จึงทำให้ราคาทองคำเนี่ย ปรับตัวขึ้นไปทำจุดสูงสุดบริเวณ 1,815 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะครับ ฉะนั้นครับนักลงทุนต้องมาดูกันครับว่าท้ายตลาดเนี่ยทองคำจะสามารถ ขึ้นปิดยืนเหนือบริเวณ 1,800 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ได้หรือไม่ ต่อไปครับไปดูข่าวทางฝั่งของตัวเร่งเงินเฟ้อกันบ้างครับ ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนนะครับ เนื่องจากว่า UAE ครับหรือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยก็มีการคัดค้านหรือปฏิเสธครับข้อเสนอดังกล่าว กลุ่ม OPEC Plus เนี่ยครับมีการจัดการประชุมใช่ไหมครับในช่วง ต้นเดือนกรกฎาคมในวันที่ 2 ที่ผ่านมา แต่ว่า ยังถูกคัดค้านจาก ผู้นำการส่งออกน้ำมันอย่างเช่น UAE ครับหรือว่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนื่องจากว่า UAE เนี่ยเขาต้องการนำเข้า ส่งออกน้ำมันเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมครับ แล้วก็การกำหนดโควต้าเนี่ยยังไม่ค่อยเป็นธรรมสำหรับเขา UAE เลยจึงมีการคัดค้านครับ ฉะนั้นมติสำหรับ OPEC เนี่ยก็ยังไม่ชัดเจน แต่ที่สำคัญนะครับ ความไม่ชัดเจนสำหรับมติของ OPEC เนี่ยจึงทำให้ราคาน้ำมันนั้นปรับเพิ่มสูงขึ้นครับ เนื่องจากว่ากลุ่ม OPEC Plus เนี่ยต้องการ ขยายการลดกำลังการผลิตลงไป ตัวนี้ครับจะเป็นตัวที่หนุนเงินเฟ้อไม่ว่าจะ ทั้งโลกนะครับไม่ใช่ว่าเป็นของสหรัฐเพียงอย่างเดียว ฉะนั้นต้องมาติดตามดูครับว่าตัวของ WTI หรือว่าน้ำมันดิบเนี่ยจะสามารถพุ่งขึ้นไปแตะ 80 เหรียญต่อบาร์เรลได้หรือไม่ครับ แต่หากไปแตะแล้วเนี่ยเงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ยหรือว่าเงินเฟ้อชั่วคราวเนี่ยอาจจะปรับพุ่งสูงขึ้นอีกระยะหนึ่งครับ แล้วอาจจะย่อตัวลงใน Q4 หากเศรษฐกิจทั่วโลกมีการฟื้นตัวพร้อมกันนั่นเองครับ ฉะนั้นต้องมาติดตามดูนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ ปัจจุบันเนี่ยทางฝั่งอาเซียนเองครับ ไม่ว่าจะเป็น อย่างที่เคยกล่าวไปครับ อย่างเวียดนามเนี่ยที่มีการฉีดวัคซีนต่ำปัจจุบันนี้ก็ประกาศล็อกดาวน์ไปแล้วครับ 14 วัน หุ้นก็ร่วงครับ สอดคล้องกับไทยครับ ก็บ่ายนี้ก็ ย่อตัวลงครับราวๆ33 จุดครับ เนื่องจากการแพร่ระบาด แล้วก็มีข่าวเกี่ยวกับรัฐบาลเนี่ยมีกำลังจะประกาศ ล็อกดาวน์นั่นเองครับ ข้ามไปทางฝั่งของยุโรปกันบ้างครับ ปัจจุบันเนี่ยสายพันธุ์ของโควิดเนี่ยไม่ว่าเป็นเดลต้าแกมมาเบต้าอะไรอย่างเงี้ยครับระบาดค่อนข้างหนักครับ และที่สำคัญครับก็ กระทรวงสาธารณสุขของอังกฤษได้ออกมายืนยันแล้วครับว่า สายพันธุ์แลมด้าเนี่ยอันตรายกว่าเดลต้าที่ระบาดในอินเดีย แลมด้าเนี่ยครับเกิดขึ้นจาก ประเทศเปรูครับที่มีการติดเชื้อและตายค่อนข้างง่ายครับ ซึ่งตรงนี้ครับองค์การอนามัยโลกก็มีการประกาศเตือนแล้วครับว่าเขาเป็นห่วงเปรูมากเนื่องจากว่ายอด อัตราผู้เสียชีวิตในเปรูเนี่ยค่อนข้างสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและเสียชีวิตอย่างรวดเร็วครับ ฉะนั้นต้องมาติดตามดูนะครับว่าเปรูจะรอดพ้นวิกฤตนี้ได้หรือไม่ และฝั่งยุโรปเนี่ยจะสามารถใช้วัคซีน ในการป้องกันการติดเชื้อหรือเสียชีวิตได้หรือไม่ครับ ฉะนั้นต้องมาติดตามดูนะครับ ต่อไปครับไปพบกับนักวิเคราะห์ทางเทคนิคครับอาจารย์ปุ้ยว่ามีมุมมองอย่างไรบ้างครับ สวัสดีครับอาจารย์ปุ้ยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ปุ้ยมีมุมมองต่อราคาทองคำอย่างไรบ้างครับ
ครับทองคำที่ผ่านมานะฮะตลอดทั้งสัปดาห์เนี่ยก็ยัง ขยับตัวขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับนะใน สัปดาห์นี้นะฮะเราก็มองว่า เทรนขาขึ้นระยะสั้นระยะกลางก็ยังทำงานได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับ นะเพียงแต่ว่ามันยังติดระดับเส้นค่าเฉลี่ย100วันนะฮะในกราฟ daily นะฮะที่มันมีเส้นค่าเฉลี่ยพาดผ่านเนี่ย ก็ยังไม่สามารถที่จะผ่านไปได้นะฮะดังนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องดูอีก1 หรือ 2 วันนะครับซึ่งเราอาจจะต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูทางปัจจัยทางเทคนิคกันนะฮะว่า มุมมองมันจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ อันนี้เป็นกราฟทองคำ นะครับราย 4 ชั่วโมงนะครับ นะ ปัจจุบันนี้นะฮะราคาก็ขยับตัวขึ้นมานะครับ ใกล้จะทำ new high ใหม่ อีกครั้งหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ย ใน มุมมองในช่วงนี้นะครับเราก็อาจจะมองว่า ทองคำเนี่ยยังมีแรงซื้อที่ค่อนข้างจะดีอยู่นะครับเดี๋ยวขอไปดูกราฟราย day นะฮะราย daily นะครับ นะเราจะเห็นว่าปัจจุบันนะครับนะชน ระดับเส้นค่าเฉลี่ย100วันอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ นะถ้าสามารถทะลุผ่านไปได้นะครับ นะสัญญาณของทองคำ ระยะกลางนี่ฮะก็จะเริ่มดูแข็งแรงขึ้นนะครับ นะก็อาจจะขึ้นไปทดสอบแถวๆบริเวณ 1,825 ถึง 1,830 เหรียญได้ไม่ยากนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะฮะอันนี้เพิ่งไปชนนะครับเพิ่งขยับตัวขึ้นไปชน ระดับเส้นค่าเฉลี่ย100วันนะครับนะ ก็มองว่าที่ผ่านมานั้นนะฮะแรงซื้อก็ยังดีอยู่นะฮะแล้วก็ตำแหน่งของ การย่อตัวเนี่ยนะฮะหรือว่าการทำโลใหม่เนี่ยมันก็มีการยกระดับอยู่เรื่อยๆนะครับ ดังนั้นนะครับถ้า พิจารณานะฮะในเรื่องของการนับคลื่นนะครับถ้า ผม นับคลื่นมาเนี่ยนะฮะมันก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับนะดังนั้นเป้าหมายถัดไปเนี่ยอาจจะเป็นในจุดที่3นี่นะฮะก็คือลูกคลื่นที่3นะครับซึ่ง ก็ มองว่า น่าจะมีความเป็นไปได้นะฮะน่าจะมีความเป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะหากมีการย่อตัว นะครับหากมีการย่อตัวหรือพักตัวลงมาเนี่ยนะครับ บริเวณ แนวรับ 1,790 นะฮะ1ถึง 1,780 นะครับก็ เป็นแนวรับที่ ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ นะในขณะที่ใครจะไปปิดทำกำไรนะครับ บริเวณแนวต้าน 1,824 ถึง 1,834 เหรียญ นะครับก็แนะนำไปรอปิดทำกำไรที่บริเวณดังกล่าวนะครับ นะ ในช่วงนี้นะฮะ หากเราดูสัญญาณของ RSI นะครับ ที่ก่อนหน้านี้นะฮะเราเคยบอกว่ามันมีสัญญาณที่ เป็นสภาวะ oversold นะครับคือมีแรงขายมากเกินไปนะครับนะช่วง ก่อนหน้านี้นะฮะมันมีแรงขายมากเกินไปและณตอนนี้นะครับ มันก็ คลายสัญญาณนะฮะคลายจากสัญญาณ ที่เรียกว่า oversold ได้แล้วนะครับดังนั้น เป้าหมายถัดไปนะครับเป้าหมายถัดไปนะฮะก็มีความเป็นไปได้ว่าระดับราคานั้นนะครับอาจจะ ขยับเข้าใกล้ เป้าหมาย นะครับที่ใกล้ๆ 1,824 เหรียญนะครับซึ่งบริเวณดังกล่าวนี้นักทุนอาจจะต้อง ตามสถานะทำอะไรออกมาบางส่วนก่อนนะครับ เพราะว่าเชื่อว่าที่ผ่านมานั้นนะครับ นะ ตลอดที่ผ่านมานั้นนะครับ เรายังมองเป็นเพียงลักษณะของการ rebound นะฮะจนกว่า ราคาจะขึ้นไป ยืนอยู่เหนือระดับ 1,830 เหรียญได้นะครับ 1,830 เหรียญนั้นจะทำให้สัญญาณระยะกลางนั้นกลับมาเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่ง นั่นหมายความว่าในช่วงนี้นะครับ นะเราอาจจะต้อง สังเกตกันวันต่อวันนะฮะแล้วก็ดูปัจจัยพื้นฐาน นะครับดูในเรื่องของข่าวเศรษฐกิจนะฮะ มันจะมีแรงผลักดันขึ้นไปได้ไหมนะครับอย่างไรก็ตามนะที่ผ่านมาเนี่ยในส่วนของ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐเนี่ยมันมีการปรับตัวลง นะครับก็ถือว่าปรับตัวลงได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ นะดังนั้นมันจะเป็นปัจจัยหนุนให้ราคาทองคำนั้นมีการ ดีดตัวขึ้นนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าจะมีแรงซื้อในฝั่งของทองคำเข้ามานะครับ นะดังนั้น นักลงทุนเนี่ย ใครที่จะเก็งกำไร นะครับก็แนะนำว่าควรที่จะหาจังหวะเก็งกำไรในทิศทางขาขึ้นไว้ก่อนนะครับแต่ พอราคาขึ้นมาถึงระดับนี้แล้วนะครับนะ เราอาจจะแบ่งทำกำไรออกมาบางส่วนก็ได้นะครับที่ระดับ 1,825 จนถึง 1,830 เหรียญ ประมาณนี้นะครับนะเราอาจจะแบ่งทำกำไรออกมาก่อนก็ได้นะครับ นะก็เชื่อว่า ด้วยการที่มันดีดตัวขึ้นมา หลายวันแล้วนะครับนะฮะ มันอาจจะมีการพักตัวลงมาบ้างนะครับในราย4ชั่วโมงเนี่ยก็ใกล้เข้าใกล้ระดับ overbought นะครับก็คือพูดง่ายว่าตลอด 5-6 วันที่ผ่านมาเนี่ยนะแรงซื้อ ที่มีมากเกินไปนะครับก็อาจจะทำให้เกิด การขายทำกำไรออกมาบ้างนะครับดังนั้น เมื่อถึงเป้าหมายที่ระดับแนวต้านแล้วนักลงทุนอาจจะต้องพิจารณา ตัดสถานะทำกำไรออกมาบางส่วนก่อนนะครับแล้วรอการย่อตัวหรือพักตัวลงมาเนี่ยเราจะหากรอบ แนวรับนะฮะแล้วก็จะดูว่า สัญญาณจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับนะก็คงจะต้อง ติดตามกันเป็นระยะนะครับนะ ราคา Gold Spot เมืองนอกนะฮะแนวต้านอยู่ 1,824 จนถึง 1,834 เหรียญนะครับในขณะที่แนวรับเนี่ย 1,790 ไปจนถึง 1,780 เหรียญนะครับอันนี้จะเป็นราคา Gold Spot เมืองนอกนะครับในส่วนของทองคำแท่งนะฮะ 96.5 นะฮะแนวต้านแรกจะอยู่แถวๆที่บริเวณ 28,020 บาทนะครับไปจนถึง 28,180 บาทนะครับแล้วก็ ในส่วนของแนวรับนะฮะทองคำ 96.5 นั้นจะอยู่แถวๆที่บริเวณ 27,490 บาทนะครับไปจนถึง 27,330 บาทอันนี้จะเป็นกรอบ เข้าซื้อนะครับนะก็ฝากนักลงทุนนะครับคงจะต้อง ทำกำไรตามกรอบที่ให้ไว้นะครับ อะไรก็ตามเราคงจะต้องมาติดตามทิศทางแล้วก็แนวโน้มราคาทองคำกันต่อไปในสัปดาห์หน้าในเบื้องต้นเราคงจะต้องติดตามในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจด้วยนะครับฝากคุณจรัญธรด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ปุย ต่อไปครับผมจะพาทุกคนไปดูตัวเลขในที่จะประกาศในค่ำคืนวันนี้ครับก็คือช่วงเวลา 21 นาฬิกาครับก็มีประกาศตัวเลขสินค้าคงคลังภาคค้าส่งครับคาดการณ์อยู่ที่ 1.1% ครับฉะนั้นต้องมาดูครับว่า ตัวเลขดังกล่าวจะสามารถหนุนให้ราคาทองขึ้นไปยืนปิดตลาดเนี่ยท้ายตลาดเหนือบริเวณ 1,800 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ได้หรือไม่ครับโฟกัสหลักๆตอนนี้ครับ กลับมาเป็นทางฝั่งของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรของสหรัฐอายุ 10 ปีหรือว่า bond yield อีกแล้วครับเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ย มีการทำ new low ในรอบ 4 เดือนครับนั่นแสดงว่าเงินเฟ้อเนี่ยเริ่มมีการ ความกังวลของตลาดทุนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากว่า bond yield ที่ร่วงลงนั่นแสดงว่าเขาเนี่ยมีการเข้าซื้อพันธบัตรใช่ไหมครับเพื่อต้องการให้ผลตอบแทนเนี่ยสูงกว่าเงินเฟ้อฉะนั้นต้องมาดูครับว่าการป้องกันความเสี่ยงตรงนี้จะสามารถรักษาในระยะยาวได้หรือไม่และทองคำจะยืนเหนือ 1,800 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ได้หรือไม่ครับขอขอบคุณนักลงทุนที่ติดตามรับชมสำหรับนักลงทุนท่านใดสนใจติดต่อสอบถามหรือเปิดบัญชีเพื่อการซื้อขายสามารถติดต่อได้ด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ